พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณเอมิเลีย แมคคาเล่ นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง อย่ากังวล อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 25 ถึง 34 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 29 เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้ว ก็เดินนำหน้า และแกะก็ตามท่านไป เพราะรู้จักเสียงของท่าน คุณเอมิเลีย แมคคาเล่เป็นพยานว่า
ในฐานะที่เป็นคู่ชีวิตที่ยังอายุน้อย พวกเรามีงบประมาณจำกัด การซ่อมบ้านอย่างเร่งด่วนทำให้พวกเราไม่มีเงินซื้อของอย่างอื่นเลย ดิฉันรู้สึกกังวลใจ ดิฉันนั่งอยู่ที่บ้านไร่ของพวกเราด้วยความมึนงง และมองดูลูกๆทั้งสองคนเล่นอยู่ในสนาม โดยสายตาที่เหม่อลอย ดิฉันพยายามคิดว่า ดิฉันจะเพิ่มอาหารในตู้กับข้าว เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของดิฉัน จนกว่าจะถึงวันจ่ายเงินเดือนงวดถัดไปได้อย่างไร ดิฉันรู้ว่าอย่างไรเสีย เท่าที่มีอยู่ก็คงไม่เพียงพออยู่นั่นเอง ทันใดนั้นมีรถเลี้ยวเข้ามาที่ทางเข้าบ้านของพวกเรา เสียงแตรดังขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาทักทายดิฉัน เธออธิบายให้ดิฉันฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน เจ้าของบ้านคนก่อนได้ให้เธอเก็บองุ่นพันธุ์บรอนในที่ดินนี้ และเธอถามว่าจะเก็บอีกได้ไหม ดิฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน และไม่เคยเห็นเธออีกเลย แต่หลังจากที่เธอเก็บองุ่นแล้ว เธอให้เงินดิฉันด้วยความขอบคุณ ซึ่งมากเกินพอที่จะซื้อของที่จำเป็น ดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือปาฏิหาริย์จากพระเจ้า เรื่องนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงพระพร ที่คาดไม่ถึง หลายๆ ครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แผนการของพระเจ้าที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ได้สอนดิฉันถึงพลังที่เปลี่ยนความกังวลให้เป็นความวางใจ เราทุกคนสามารถยึดมั่นในสันติสุขของพระเจ้าได้ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ในเวลาที่ไม่มีความหวัง ข้าพเจ้าจะวางใจในพระเจ้าผู้ทรงห่วงใยข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ไม่มีอาหารรับประทาน ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับวิธีการที่ทรงใช้ เพื่อจัดเตรียมสิ่งจำเป็น เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้แสดงความรักต่อผู้อื่นในแบบที่คาดไม่ถึง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ